มีสัมพันธ์กับขวดพลาสติก ชายแสนเศร้า ถูกหั่นฉับ ชายวัย 50 ปีรายหนึ่ง ถูกบังคับให้ต้องกล่าวคำอำลากับน้องชายแสนรัก หลังมีเซ็กส์กับขวด ชายคนดังกล่าวได้พยายามที่จะบำบัดอารมณ์ด้วยตนเอง เขาก็เลยตัดสินใจที่จะร่วมหอลงโลงกับขวดพลาสติกซะเลย เพราะรักมนุษย์น่ะ มันยุ่งยากหัวใจ ทว่าคู่รักพลาสติกของเขาเนี่ยช่างเอาใจได้ยากแท้ เขาปล่อยให้เวลาผ่านไปตั้ง4 วัน กว่าจะรวบรวมความกล้าไปขอให้แพทย์ช่วยเอาขวดออกจากอวัยวะสุดหวง แต่ว่าเขารอนานไปหน่อย จนน้องชายกลายเป็นสีดำ คุณหมอก็เลยช่วยอะไรไม่ได้ นอกจากจะต้องตัดกำจัดดูทิ้ง เพราะว่าเซลล์ที่อวัยวะเพศน่ะ ได้ตายไปหมดแล้ว ศัลยแพทย์นายนี้ได้ดำเนินการผ่าตัดด้วยฝีมือที่ละเอียดอ่อน ทำให้ชายเคราะห์ร้ายรายนี้ยังคงสามารถที่จะปัสสาวะได้ตามปกติ เพียงแค่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้อีกต่อไป คุณคิดยังไงที่เขารอตั้ง4 วัน และถ้าเป็นคุณคุณจะรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ